สะพานไม้ดานเจดีนาทีสามประสบมรดกทุ่งใหญ่ไทยกะเรียงรามันสารพันธรรมชาติอภิวาทหลวงพ่ออุตตมะเมืองสังขละชายแดนสุดแคว้นตะวันตก ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสังขละบุรี FM 94.25 MHz และ AM 810 กิโลเฮิรตซ์ เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมไทย
ชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ รายการสาระและบันเทิงที่จะบอกเล่าเรื่องราวและความเคลื่อนไหวในดินแดนพื้นถิ่นปลายด้ามขวานไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสังขละบุรี FM 94.25 MHz ขอเสนอรายการใต้สันติสุข
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใต้สันติสุขครับผมทิติพงษ์รุ่งเรืองรับหน้าที่ผู้ประกาศในวันนี้พร้อมด้วยทีมรายการใต้สันติสุขที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอสังขละบุรี FM 94.25 MHz รายการใต้สันติสุขจะบอกเล่าเรื่องราวของภาคใต้บ้านเราพร้อมด้วยประเด็นที่น่าสนใจสำหรับคนภาคใต้เริ่มด้วยประเด็นแรกครับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูคลองเพื่อเทิดทูนสถาบันหลักของชาติกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่152จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกิจกรรมพัฒนาณโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านทานโตอำเภอทานโตจังหวัดยะลาโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการขุดลอกคูคลองเพื่อเปิดทางระบายน้ำป้องกันปัญหาน้ำท่วมและน้ำล้นตลิ่งซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรสัตว์เลี้ยงรวมถึงทรัพยากรในพื้นที่ฟาร์มกิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนถึงบทบาทของทหารในการเป็นพลังสำคัญของชาติไม่เพียงในด้านการป้องกันประเทศเท่านั้นยังรวมถึงการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมและการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันเทิดทูนภารกิจของกำลังพลจิตอาสาในครั้งนี้ไม่เพียงส่งผลดีต่อระบบนิเวศในพื้นที่หากแต่ยังเป็นแบบอย่างในการสร้างจิตสำนึกและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐกับประชาชนในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันทุกภาคส่วนในอำเภอจะแนะร่วมละหมาดฮายัตและดูอาขอพรแสดงพลังไม่เอาความรุนแรงหวังสันติสุขในพื้นที่นายพิชิตรุ่งประเสริฐนายอำเภอจะแนะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอจะแนะนำตัวแทนจากหลากหลายภาคส่วนอาทิชมรมอิหม่านคอเต็บบิลานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่49ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนกลุ่มมวลชนเสื้อเขียวมวลชนยานันบารูบัณฑิตอาสาตลอดจนประชาชนในพื้นที่ ทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม ร่วมกิจกรรมละหมาดฮายัตและดุอาขอพร ณ ที่ว่าการอำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เพื่อแสดงพลังแห่งความสามัคคีในสังคมพหุวัฒนธรรม ปฏิเสธความรุนแรงในทุกรูปแบบ และร่วมกันขอพรให้เกิดความสงบสุข และยุติความรุนแรงในพื้นที่ พร้อมแสดงจุดยืนร่วมกันของทุกภาคส่วนในชุมชน โดยมีนายอับดุลอาซิบาโด ประธานอิหม่ามอำเภอจะแนะ เป็นผู้นำประกอบพิธีละหมาดฮายัตและดุอาขอพร เพื่อขอให้เกิดความสันติสุขในพื้นที่ เสริมสร้างความรักความสามัคคี อยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง พร้อมเชิญชวนทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพในความแตกต่าง และความร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์สังคมที่ปลอดภัย ในโอกาสนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้ร่วมกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ด้วยการชูป้ายข้อความ ไม่เอาความรุนแรง หยุดระเบิดหยุดยิง ชาวจะแนะไม่เอาความรุนแรง เพื่อแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนในการต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ และร่วมกันสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนใต้ครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมารับฟังรายการใต้สันติสุขกันต่อครับ
ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในประชาคมอาเซียน โดยเน้นการขับเคลื่อนความร่วมมือใน 3 ด้านหลัก ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ด้านการเมืองและความมั่นคง ประเทศไทยยังผลักดันบทบาทเชิงรุกในเวทีอาเซียน พร้อมปรับตัวรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม เพื่อความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนของภูมิภาค
ภัยพิบัติอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจในสถานการณ์ รู้จักการประเมินความเสี่ยง และยอมรับความจริง เพื่อเตรียมตัวรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ เพียงแค่คุณรู้ข้อมูล รู้ภัยในระดับต่างๆ ไม่ประมาท และพร้อมปรับตัว ทุกคนก็สามารถช่วยลดความสูญเสียได้อย่างทันท่วงที เพราะทุกชีวิตมีค่า ร่วมกันสร้างความเข้าใจ รู้ภัย และรับมือได้อย่างมั่นใจ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใกล้ตัวคุณ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการใต้สันติสุขครับ สพป.นราธิวาสเขต 2 ปรับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย นำร่องโรงเรียนในพื้นที่ 13 แห่ง เตรียมพร้อมประกาศใช้ 16 พฤษภาคมนี้ ดร.สุทธิพร ขนอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ปรับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2568 สำหรับเด็กอายุ 3-6 ปี โดยสพป.นราธิวาสเขต 2 แนะนำโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมเป็นพื้นที่นำร่องในการทดลองใช้หลักสูตรใหม่จำนวน 13 แห่ง โดยที่โรงเรียนบ้านมูโนะเป็นโรงเรียนที่เสนอเป็นกลุ่มวิจัยหลักสูตร แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อการหาโรงเรียนแห่งอื่นมาทดแทน เนื่องจากโรงเรียนบ้านมูโนะเป็นโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมด้านการศึกษา และเป็นโรงเรียนนำร่องในหลักสูตรผ่านสมรรถนะ ซึ่งโรงเรียนเหล่านี้สามารถที่จะออกแบบหลักสูตรของเขาได้เอง ส่วนโรงเรียนอีก 12 แห่งนั้นเป็นโรงเรียนเครือข่าย ได้แก่ โรงเรียนบ้านบางโง บ้านปรุกา บ้านศาลาใหม่ นิคมพัฒนา 10 บ้านปูราเจมูดอ บ้านเจอแร บ้านตาเซเหนือ เพลินพิษ บ้านขยง บ้านสายะ บ้านลูโบซามา และบ้านแอร์แวร์ทั้งนี้ได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนและครูปฐมวัยจำนวน 39 คน เพื่อทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาฉบับเดิม ศึกษาแนวทางหลักสูตรใหม่ วางแผน และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาฉบับใหม่ให้แล้วเสร็จ และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้พร้อมประกาศใช้ภายในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้สำหรับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยแบบใหม่นี้ยังคงยึดหลักการพัฒนาเด็กแบบองค์รวมผ่านการเล่น การปฏิสัมพันธ์ และการลงมือปฏิบัติ โดยมีการปรับกรอบพัฒนาการ 4 ด้าน เป็นความสามารถด้านสุขภาวะทางกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และเพิ่มด้านการเป็นพลเมืองและความเป็นไทย รวมถึงการพัฒนาจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยเปลี่ยนวิธีการประเมินเป็นการวัดความสามารถตามระดับชั้นปี หลังการประกาศใช้หลักสูตรจะมีทีมศึกษานิเทศลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในโรงเรียนกลุ่มวิจัยจะมีการเก็บข้อมูลเพื่อนำไปปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสมต่อไป คาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการทดลอง 1 ปี ก่อนประกาศใช้ทั่วประเทศในปีการศึกษาถัดไป ทั้งนี้ความสำเร็จของการขับเคลื่อนหลักสูตรขึ้นอยู่กับครูผู้สอน ซึ่งต้องสามารถออกแบบกิจกรรมและประสบการณ์การเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมกับบริบทของนักเรียนด้วย โดยสพป.นราธิวาสเขต 2 จะสนับสนุนผ่านทีมสำนักงานปฐมวัยและวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเพื่อสร้างความเข้าใจ ติดตาม และประเมินผลอย่างใกล้ชิดตลอดกระบวนการดำเนินงาน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจประชาชน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจประชาชน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมรับฟังปัญหาในการปฏิบัติงาน และเชื่อมโยงในระดับนโยบายถึงระดับปฏิบัติที่หมวดบินเฉพาะกิจภาคใต้ กองทัพเรือ อำเภอเมืองนราธิวาส ซึ่งมีพลโทไพศาลหนูสัง แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พลตรีกรกฎภูโชติ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า พลตรีณรงค์ ตันติสิทธิพร ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส นาวาเอกสันติ เกียรติศรีพงษา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน กองทัพเรือ และผู้เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับ ส่วนในช่วงบ่าย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะ จะเดินทางไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดเขากง อำเภอเมืองนราธิวาส พร้อมพบปะให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยพุทธ และเข้าพบปะพูดคุยกับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานครครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมารับฟังรายการใต้สันติสุขกันต่อครับ
ในยุคดิจิทัลที่ทุกคนสามารถเป็นผู้สร้างและแชร์ข้อมูล คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรเป็นความจริง การรู้เท่าทันสื่อหมายถึง การมีทักษะในการวิเคราะห์ ตรวจสอบแหล่งที่มา และแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องจากข้อมูลที่บิดเบือน เมื่อเราได้รับข้อมูลใหม่ ให้ตั้งคำถาม ใครเป็นผู้เผยแพร่ มีหลักฐานการรองรับหรือไม่ มีวัตถุประสงค์อะไรเบื้องหลังการเผยแพร่นี้ การแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องและได้รับการตรวจสอบแล้ว ช่วยให้เราสร้างสังคมที่มีความรู้และสติปัญญาที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น รู้เท่าทันสื่อ ใช้ข้อมูลอย่างมีเหตุผล ร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
โลกออนไลน์ โลกของข้อมูลข่าวสารที่เข้าถึงง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายที่ซ่อนอยู่ ข่าวปลอม ข้อมูลเท็จ มิจฉาชีพคอยฉวยโอกาสหลอกลวง อย่าหลงเชื่อก่อนแชร์ ก่อนคลิกลิงก์ ตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ รู้ทันสื่อ รู้เท่าทัน ระวังภัยในชีวิตและทรัพย์สิน คิดก่อนคลิก ชีวิตปลอดภัย โลกออนไลน์ปลอดภัย เมื่อคุณรู้เท่าทัน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการใต้สันติสุขครับ จังหวัดยะลาจับมือเครือข่ายลงพื้นที่ตรวจจุดเสี่ยง ป้องกันนักเรียนเสพบุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติด เริ่ม 16 พฤษภาคมนี้ วันนี้ที่ห้องประชุมบุหงาตันหยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1 นายสมพงษ์พละชัย ศึกษาธิการจังหวัดยะลา นำคณะผู้บริหารการศึกษา ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมรับฟังนโยบายความร่วมมือ ปฏิบัติการตรวจร่วมนักเรียนปลอดภัย ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน การดำเนินงานครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนักเรียนสพฐ.ปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด เพื่อยกระดับการเฝ้าระวังเหตุ และสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเชิงรุก ให้เกิดความปลอดภัย ลดพฤติกรรมความเสี่ยงที่ไม่เหมาะสม และความรุนแรง พร้อมทั้งตรวจสอบจุดเสี่ยงรอบสถานศึกษาอย่างเข้มข้น ร่วมกับเครือข่ายท้องถิ่น สำหรับจังหวัดยะลาได้ระบุพื้นที่เสี่ยงใน 8 อำเภออาทิสวนสาธารณะ สถานที่ท่องเที่ยว และปั๊มน้ำมัน ซึ่งนักเรียนมักใช้เป็นจุดหลบเลี่ยง โดยจะเริ่มปฏิบัติการเชิงรุกแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วนตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมนี้ เพื่อสร้างความปลอดภัยและป้องกันการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดในเยาวชนอย่างยั่งยืน นายยาลีเจมะ นายกอบต.ตาลีอา อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี เสียใจต่อการจากไปของนายสายชนบุญสนอง สารวัตรกำนัน ตำบลตาลีอา ระบุเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก วันนี้ ณ วัดป่าศรี ตำบลตาลีอา อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี นายยาลีเจมะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาลีอา อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี กล่าวว่าหลังทราบเหตุคนร้ายลอบยิงนายสายชนบุญสนอง สารวัตรกำนันตำบลตาลีอาเสียชีวิต เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกา ตนได้เดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวนายสายชนบุญสนอง เพราะมีความรักใคร่ผูกพันเติบโตมาด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน ผู้เสียชีวิตเป็นคนชอบช่วยเหลือคนในตำบล ช่วยเรื่องการทำเอกสารทางราชการต่างๆ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย เช่น อุทกภัย เมื่อปลายปีที่ผ่านมานายกอบต.ตารีอากล่าวว่าเราได้ขาดกำลังสำคัญในการพัฒนาตำบลตารีอา นับเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ด้านนายซัมซูดิงมยาสิง กำนันตำบลตารีอา กล่าวว่านายสายชนบุญสนอง ปฏิบัติหน้าที่สารวัตรกำนันมาหลายสมัย ไม่ว่าใครจะเป็นกำนันก็มักเลือกนายสายชน ช่วยเหลืองานทุกสมัย เพราะเป็นบุคคลที่ชาวบ้านให้ความไว้วางใจ เข้าถึงประชาชนได้ทุกกลุ่ม พร้อมระบุตำบลตาลีอาเราอยู่อาศัยเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่มีเหตุปัจจัยเรื่องศาสนาความเชื่อมาแบ่งแยก นางอัมพรเพชรรัตน์อายุ 59 ปี ภรรยานายสายชน ซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้ากล่าวว่ายังทำใจไม่ได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะนี้ได้ตั้งศพสวดพระอภิธรรม ณ วัดป่าศรีตำบลตาลีอา อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี กำหนดฌาปนกิจวันพฤหัสที่ 15 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการใต้สันติสุขครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาแต่ต้นรายการ สำหรับวันนี้รายการใต้สันติสุขก็หมดเวลาลงแล้ว ผมทิติพงษ์รุ่งเรืองพร้อมด้วยทีมรายการจากสวท.สังขละบุรี ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
พี่ต่อฟ้าร้องลมแรงฝนตกแบบเนี้ยน้ำจะท่วมบ้านเราไหมพี่
ไม่หรอกน่าพี่ฟังประกาศกรมอุตุทุกวัน บ้านเราฝนตกยังไม่เยอะ แต่เราก็ไม่ประมาทนะ เตรียมของไว้ใช้ในยามฉุกเฉินสักหน่อยก็ดี เผื่อเป็นผู้ประสบภัย
แล้วเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างล่ะพี่
ก็พวกอาหารแห้ง ข้าวสาร น้ำดื่ม ปลากระป๋อง ยารักษาโรค เสื้อชูชีพ เอกสารสำคัญใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้ในที่สูงพ้นน้ำ ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย น้ำกับไฟฟ้ามันอันตราย โทรศัพท์ชาร์จแบตไว้ให้เต็ม ถ้าน้ำเข้าบ้านต้องรีบสับคัทเอาท์ตัดกระแสไฟฟ้าทันที ตัวเปียกๆ ห้ามจับเครื่องใช้ไฟฟ้า อันตรายถึงตายได้เลยนะ
เข้าใจ รู้ภัย รับมือได้ ทุกสาธารณภัย ขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 เพิ่มเพื่อน Line ID @1784DDPM และสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง
เจ๊ลำไย รีสอร์ทมันล้ำแม่น้ำไป3 ศอก คงต้องรื้อนะ
ลือเลออะไรกัน แบงเทา5 ใบพอไหม
Okay.
เจ๊ลำไย บรรทุกเกินอีกแล้วนะ
โกงเกินอะไรกัน เสียเวลา เอาตังไปกินขนมไป
Okay.
หยุด หยุดติดสินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะน้อยจะมากก็ทุจริตเหมือนกัน สินบนหมายถึงทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่ให้แก่บุคคลเพื่อจูงใจให้ผู้นั้นกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ ที่เรียกกันว่าเงินใต้โต๊ะ เงินแป๊ะเจี๊ยะ หรือส่วย ร่วมกันต่อต้านการทุจริตในทุกภาคส่วน หากคุณพบเห็นการกระทำทุจริตของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ แจ้งได้ง่ายๆ ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่าน LINE @ทัฟฟี่ฟองดู หรือสายด่วน 1206
ทุกคนต้องร่วมมือกันประเทศไทยไร้สินบน